สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty อยู่ที่หมู่บ้าน The Connect Up 3 วงแหวนบางแค เป็นบ้าน 3 ชั้น มีเนื้อที่ 22 ตารางวา มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านจะเจอกับห้องโถงกว้างๆ 1 ห้องค่ะ สามารถทำพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกได้นะคะ ถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารและโซนครัวค่ะ ในส่วนบริเวณครัวได้ built-in เคาน์เตอร์ครัวและซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปจะเป็นโซนหลังบ้านนะคะ พื้นที่ตรงนี้สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ หรือว่าใครอยากจะต่อเติมเป็นครัวนอกก็สามารถต่อเติมตรงพื้นที่นี้ได้เลยค่ะ ด้านล่างจะมีห้องน้ำให้1ห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้น2กันเลยค่ะ ขึ้นมาเราจะเจอกับห้องโถงกว้างๆค่ะ บริเวณนี้สามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องนอน1ห้องค่ะ ภายในห้องนอนจะมีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ ติดกับริมหน้าต่างสามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านได้อย่างชัดเจนเลย ภายในห้องนอนห้องนี้นะคะ จะมีพื้นที่หลบออกไปเป็นห้องแต่งตัวค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้1ห้อง ไปที่ชั้น3ต่อกันเลยค่ะ ชั้น3จะมีทั้งหมด2ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนที่ติดกับริมหน้าบ้าน กว้างขวางมากๆเหมือนกันเลยใช่ไหมล่ะคะ นอกจากนั้นห้องนี้ยังวิวดีมากๆด้วย บ้านที่ครบครันน่าอยู่ขนาดนี้พลาดไม่ได้นะคะ ติดต่อ Postperty เลยค่ะ